สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยอีกเช่นเคยได้อครับ เป็นคลิปที่3นะครับ แม่น้องบัวกะฝากหมายเลขโทรกลับเนาะครับบ่เป็นหยังครับ กะตามกันต่อไหมครับว่าแม่เพิ่นกะบอกแล้วว่าจะให้ครั้งเดียว งวดเดียวเนาะครับท่านผู้ชม กะแบบว่างวดหนึ่งให้เทื่อหนึ่งเนาะครับบ่มีรอบสองครับเพราะว่ามั่นใจรอบแรกไปแล้วครับบ่มีเปลี่ยนใจแน่นอนครับสำหรับแม่น้องบัวเนาะครับ เอาคลิปนี้ผมเลยมาสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขของ แม่ฝันแม่นเนาะครับเพิ่นกะมีแนวทางมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแล้วเด้อครับ สำหรับแม่ฝันแม่นเนาะครับก็อยากนำข้อมูลแนวทางตัวเลขความฝันมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางช่องอีกครั้งเนาะครับ เพิ่นกลับมาครั้งนี้เพิ่นก็มั่นใจเต็มร้อยเลยครับท่านผู้ชมก็ฝากติดตามผลงานของแม่เพิ่นให้อูนำชัยได้ครับ เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขก่อนหวยออกเนาะครับ อูนำชัยก็ต้อง ขอบคุณแม่ฝันแม่นนะครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขความฝันมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อูนำชัยครับ อูนำชัยก็สิปรับปรุงพัฒนาแก้ไขจุดด้อยขึ้นไปเรื่อยๆครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับทุกท่าน ผมก็สิพาไปตามแนวทางตัวเลขของแม่ฝันแม่นนำกันได้เลยครับ แม่ครับอูนำชัยสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ น้องอู๋นำชัยและ FC ทุกท่านค่ะ
ครับแม่ <laughs> เอา
แต่ก่อนอื่นให้แม่ถามก่อนได้ไหมว่า
แม่ ได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์หนูมัน081ป่ะ
ใช่ครับแม่
5016139เนาะ
ใช่ครับผม
อันนี้จะได้เดี๋ยวให้ดูหลักฐานในการฝันของแม่เข้าไลน์ของหนู
โอ
เพราะแม่ฝันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่
้
เกือบต้นงวดอะหลังหวยออกมาประมาณ2 วันหรือ3 วันประมาณนั้น
ครับแม่
เพราะมีแม่จะมีหลักฐานรูป ที่ถึงคนที่ฝันเพื่อนแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะ
อืม
เพราะมันมีบางคน ว่าแม่เอาเลขเขามาลง
ครับ
แล้วแม่จะให้ดูหลักฐานว่าแม่ฝันตรงไหมที่รูปที่ได้มานะ
โอ้ครับผม
รูปเพื่อนอ่ะพอแม่ฝันปุ๊บแม่ก็โทรไปให้น้องเมื่อก่อนเราอยู่ด้วยกันไงเดี๋ยวนี้เราอยู่กันไกลแล้วเราก็ให้น้องอ่ะไปสืบอายุ น้องที่เราฝันถึงนะเนาะ
ครับ
เพื่อนกันเพื่อนรุ่นน้อง แล้วทีนี้ว่า เขาก็ได้รูปมาเลยถ่ายรูปมาให้เสร็จสับตั้งนานแล้วตั้งแต่ต้นงวดแล้ว
อืม ครับแม่
แต่ทีนี้ว่าแล้วก็เดี๋ยวแม่จะส่งรูปมาให้ดูหลักฐานเลยนะว่าเขาเกิดวันนี้จริงไหมตาย
ได้ครับ
วันเสียชีวิตวันนี้จริงไหมเดือนนี้จริงไหม
ครับ
ต้องเอาอย่างนั้นเลยนะ
ครับแม่
น้องอู๋คงเข้าใจแม่นะ
ครับผม
เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดูเลย ว่าเสียชีวิตจริงไหมวันที่นี้วันนี้วันนี้อะไรเดือนนี้ปีนี้
ครับ
โอเคนะคะ
ครับแม่
เริ่มเลยเนาะ
ครับ
แม่ฝันถึงเพื่อนรุ่นน้องเขาเสียชีวิตแล้ว
อืม
แต่ฝันว่าแม่นั่งสุมไฟอยู่แล้วทีนี้ว่าสักเดี๋ยวเขาก็เดินมากับ
ครับ
แฟนเขาอะเดินมาหาแม่นะสองคนผู้ชายคนหญิงคนเดินคู่กันมา
ครับแม่ ครับ
แล้วทีนี้ว่า แม่ก็ เขาเห็นแม่เขาก็ยิ้มกันมาแล้วกิ๊กกักกิ๊กกักเหมือนแบบจะมาแกล้งแม่เขาจริงๆเขาก็ชอบแกล้งแม่แหย่แม่ชอบแหย่แม่
ครับ
เขาก็เอาใบไม้มากำ มาเหวี่ยงตรงไอ้ไฟที่แม่สุมอยู่นั่งอยู่ <laughs> ไฟมันก็ลุกแวบ
<chuckles>
<laughs> แล้วแวบแล้วก็ทีนี้ว่านั่นแหละแม่ก็ตีความฝันคือเอาอายุ ที่เสียชีวิตเขาอะนะแต่เอาพศก่อนลูกพศที่เสียชีวิตวันที่ที่เสียชีวิตอะไรเงี้ยพศ
ครับ
ที่เสียชีวิตคือ2567หนูก็ตัด2567ไปเลยตัวเดียว
2567เนาะแม่
ตัดเลยตัด3ตัวเลย567ลูก
อ๋อ ครับผม
พศที่เสียชีวิตนะลูกนะ
ครับแม่
วันนี้แม่ก็เสียงแห้งๆอยู่ <laughs> เสียงแห้งอยู่แต่ว่าไม่ได้ไอลูก
<chuckles> เป็นบนล่างไหมครับแม่
บนล่าง
ครับผม
567มัน3ตัวมันบนอยู่แล้วลูก3ตัวบน
ครับแม่ 567
เดี๋ยวค่อยตัด2ตัวลูก
ครับแม่
แล้วก็เกิดวันที่8เอ้ยไม่ใช่เกิดพูดผิดเขาเสียชีวิตวันที่8ลูก
ครับแม่
8มิถุนายนนี้เราก็ใส่ไป08เพราะแม่ชอบตั้งแต่ต้นงวดแล้วแม่ก็บอกว่าเลขนี้สวยดีแล้วก็เอา0ไปใส่ข้างหน้าเป็น08 ถึงจะ
อืม จัด 08 ด้วยใช่ไหมครับแม่
ใช่ถึงจะเรียกว่าเป็นวันที่8ถูกไหม
ครับแม่
ถ้าเราเอา0ไปใส่หลังมันจะเป็นวันที่80 มันก็ต้องเป็น08
ครับ
1แล้วนะแล้วก็ตัดเล่น67
ครับ ตัดเล่น
67ได้แม่ให้กันหน่อยนะคะเดี๋ยวก็อย่างงวดที่แล้วที่แม่ฝันเห็นเลข630มันออก930นั่นแหละ ก็มันกระดกหัวเนาะ
ครับแม่
หนูก็กัน667เขียนไปยัง
67เขียนเรียบร้อยแล้วครับแม่
แล้วก็กัน97ไปตัวลูก
กัน 97
กระดกเผื่อมันกระดกหัว
ครับแม่
ค่ะ
กัน 9 เป็น 6 กัน 6 เป็น 9 แล้วแม่
ทั้งหมดก็จะมีอายุเขา65แล้วก็มีพศ67ใช่ไหมลูก
ครับแม่
แล้วก็กัน97แล้วก็08คือวันที่วันเกิดเขาไอ้วันเสียชีวิตเขาพูดผิดเลย
ครับ อืม ครับแม่
วันเสียชีวิตเขาลูก แค่นั้นแหละแล้วก็ ไอ้เขาเดินคู่กันมากับสามีเขาเนี่ย
อืม
เขาก่อนที่แม่เคยฝันแล้วบอกกับหนูทีนะที่ว่าผู้ชายเขาแกะตุ่มอะไรให้ผู้หญิงแล้วมันก็ออก54จริงๆนะ เรื่องนี้เขาเดินคู่มากับสามีเขาในฝันนะ
ครับแม่ ครับ
กัน54ตัวดีไหม
ได้ครับแม่54ตัวหนึ่ง
เป็น5ผู้ชาย5ผู้หญิง4นะ
ครับแม่
หมดแล้วจบแล้วไม่มีอะไรแล้วลูก
นี่แหละครับ
แล้วเดี๋ยวแม่จะส่งไลน์หลักฐานการเสียชีวิตของเขาเป็นรูปเขาเลยแล้วก็มีวันที่ประกอบหมดเลยอยู่ข้างล่างจะได้รู้ว่าแม่นี่พูดจริงไหม
ครับแม่ อืม ครับแม่
เพราะมีคน หมิ่นประมาทแม่ว่าแม่เอาเลขเขามาลงเป็นเลขแม่
อืม
เนี่ย
<chuckles>
มีคนหมิ่นประมาทแม่แล้ว
ครับแม่ในคอมเมนต์นี่เหรอครับแม่
แม่เลยไม่พอใจเท่าไหร่นะคะ
ในคอมเมนต์ใช่ไหมครับ
โอเค อะไรนะ
คนที่หมิ่นประมาทในคอมเมนต์หรือว่าคนที่อยู่ ด้วยครับแม่
คนที่อยู่ในช่
อ๋อ
องเลย แล้วก็พวก ที่คอมเมนต์ด้วยมีเยอะด้วย เนี่ยเดี๋ยวจะได้ดูหลักฐานว่าแม่นี่พูดจริงไหม
ครับแม่ ครับผม
แม่ต้องเอาหลักฐานให้ดูด้วย
ครับ
จะได้รู้แล้วแม่ก็ฝันมาตั้งแต่ต้นงวดแล้ว
ครับแม่
ประมาณ2 วัน 3 วันเนาะ
ครับผม
แม่เสียอารมณ์นะตรงเนี้ย
อ๋อ
แม่ขอโทษ FC ด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับแม่ ครับ เอา
โอเค
ครับแม่
มันหมดแค่นี้นะลูกนะ
ครับขอบคุณแม่มากๆครับผม
ก็แม่ก็ขอให้ FC ที่คิดดีกับแม่ถูกหวย ทุกคนจากเลขแม่
ครับ
แล้วก็
ครับผม
ขอให้มีคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องอู๋ไปตลอดเยอะๆตลอดนะคะ
ครับขอบคุณมากๆครับแม่
แม่พูดแบบผิดๆถูกๆหน่อยเพราะว่าเสียอารมณ์ <laughs> มาตั้งแต่2
ครับแม่ <chuckles>
วันแล้ว ก็ไม่พอใจคนว่าเอาเลขแม่เอาเลขเขามาลงเป็นเลขแม่
อ๋อ ครับแม่
ซึ่งแม่ก็ตีของแม่อยู่แล้วตั้งแต่ต้นงวดแล้ว
ครับ นี่แหละครับ เอาอูนำใจก็อวยพรให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับแม่
ค่ะ
ครับแม่
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีนะลูก
ครับ เอาครับผมก็ได้ตามแนวทางตัวเลขของ แม่ฝันแม่นไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับเพิ่นก็ให้เทิงบนเทิงล่างครับท่านผู้ชม ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับเป็นแค่ แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณแม่ฝันแม่นอีกครั้งนะครับที่ให้แนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมครับ อวยพรให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ